ถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้ไปพูดคุยกันในเรื่องของ MotoGP แล้ว มาแล้วก็ลุยกันเลยแล้วกันครับ MotoGP สนามนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ เป็นจุดที่น่าสนใจอย่างมากแล้วครับเพราะว่า ก่อนเริ่มต้นการแข่งขันเนี่ย นักแข่งหลายๆคนครับก็ตั้งความหวังไว้สูงมากขณะเดียวกันคนที่ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเต็งหนึ่งเลย ก็คือ มาร์คมาร์เกซในสนามนี้ครับตัวเขาเองก็ตั้งความหวังไว้สูงแล้วก็พูดก่อนแข่งนะครับว่าเขาตั้งใจมากที่จะคว้าชัยชนะให้ได้แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ในสุดสัปดาห์นี้ครับมันไม่ง่ายเลย นะครับไปติดตามสถานการณ์ต่างๆของ MotoGP ด้วยกันครับที่ซักเซนริงครับ ที่ซักเซนริงครับก็ถือเป็นหนึ่งในสนามที่เป็น iconic แล้วก็เป็นสนามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมากเลยครับระยะทางต่อรอบสั้นจริงๆครับ 3.6 กิโลเมตร 10 โค้งซ้ายครับ 3 โค้งขวา 13 โค้งแต่โค้งซ้ายทั้งหมด 10 โค้งครับเยอะมากจริงๆนี่เป็นรายละเอียดสนามครับมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาอยู่ 1 จุด จุดไหนครับ ก็คือจุดของ Long Lap Penalty ครับ Long Lap Penalty เดิมจะอยู่บริเวณโค้ง 1 แต่ว่าปีนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงมาให้อยู่ที่บริเวณโค้ง 13 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ส่วนตัวผมมองว่าการเปลี่ยนแปลง Long Lap Penalty เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีกับนักแข่งนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ย ต้องใช้โค้งขวาที่โค้ง 1 แล้วมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการพลาดล้มของนักแข่ง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้โค้งซ้ายกันมานะครับแล้วหน้ายางฝั่งขวาเนี่ยมันแทบไม่ได้แตะ แทบไม่ได้สร้างอุณหภูมิเลยนะครับ แล้วพอมาเป็น Long Lap Penalty ในโค้งหนึ่ง ความเร็วช้าๆนะครับโอกาสที่จะ เกิดอาการท้ายปัดหรือว่าเสียอาการควบคุมแล้วก็นักแข่งเนี่ยพลาดใน Long Lap Penalty ก็มีสูงแต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโค้ง 13 นะครับ Lap Record นะครับ ทำไว้ในปี 2022 ครับโดยฟรานเชสโก มานายานะครับปีที่แล้ว1นาที 19.765 ในรอบ free practice ที่ 3 ไม่ใช่ในการ qualify นะครับ Best Test Lap เป็นของมาร์ค มาร์เกซแล้วครับทำไว้ในปี 2019 ครับนาที 21.228 ซึ่งก็แน่นอนว่ามาร์คเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการคว้าชัยชนะที่นี่สร้างสถิติมากมายเลยครับ รายละเอียดสนามครับนี่เป็น sector ที่1นะครับเป็นสนามที่วิ่งแบบทวนเข็มนาฬิกาแต่ว่าโค้งแรกเป็นโค้งขวา แล้วก็ต่อด้วย chicane แล้วครับเนี่ยครับขวามาซ้าย แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งโค้ง3ครับ เข้าขดในตรงนี้ครับ3 4 5 6 7พอผ่านจากโค้ง3มาครับโค้งขวายูเทิร์นตรงนี้เกือบเกินครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็จะเป็นโค้งซ้ายต่อกันหลายโค้งมากครับมานับกันให้ดีครับตั้งแต่โค้ง4ไปถึงโค้ง10คิดดูว่า แก้มยางฝั่งขวา มันวิ่งโดนอากาศโดนลมอย่างเดียว ตั้งแต่โค้ง4ครับ4 5 6 7นะครับไปต่อที่8 9 10 7 โค้งต่อเนื่องเป็นที่เป็นโค้งซ้ายนะครับ หลังจากนั้นครับก็พลิกมาที่โค้งขวาซึ่งเป็นขาออก โค้ง11นะครับปลาย sector ที่3โค้งเนี้ยนะครับมันเป็นจุดลงเนินมาด้วยแล้วก็นักแข่งก็เลยพลาดล้มกันเยอะมากนะครับแล้วล้มลงเนินความเร็วสูง รถเสียหายกันยับเยินเลยครับ แล้วก็ sector สุดท้ายครับ ลงมาตรงนี้ก็อยู่โค้ง12แล้วก็13เป็นอันครบ1รอบสนามของซักเซนริง นี่ครับ practice ที่2ครับก็เริ่มต้นขึ้นด้วยสภาพ track ที่มันก็ยังชื้นๆอยู่เล็กน้อยครับช่วงแรกๆ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยการซ้อมของ MotoGP ครับก็จะเหลือแค่2ครั้งที่เอาไปทำ Combine Session นะครับก็คือ Practice 1 Practice 1 วิ่ง 45 นาที Practice 2 วิ่ง 60 นาทีนะครับ Practice 1 ครับเวลาก่อนหน้าครับก็เป็นซาโก้ที่เร็วที่สุดตามด้วยมาร์ค มาเกส อเลช เอสปาการโรนะครับอันดับที่3อเล็กมาเกส4ฮอเก้มาติน4อเล็กมาเกส5ฮอเก้มาติน6เนี่ยเป็นของฟาบิโอ กวาตาโร สนามนี้ปีที่แล้วเขาชนะนะครับแล้วก็ ก่อนแข่งก็ ตั้งความหวังว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับจะเข้า Q2 ให้ได้ อันดับที่ 7 เป็นแบรดบินเดอร์ครับอันดับ8ฟรานเชสโก มานาย่า9เป็นฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ10มาโกเบเซคีครับ11ทากะนากากามิ12ลูก้ามาเนนี่13มาริกเบียเลส14แจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่15ครับมิเกลริราแล้วก็คูหูครับราอูเฟรนันเดสอันดับที่17เป็นเอเนียบาซินินี่18มอร์เบเดลลี่ครับ19ออกุสโซเฟรนันเดส20โจนาสโฟเกอร์ครับนักแข่งเจ้าถิ่น ยางที่ เป็นยาง allocate ให้มาจากมิชลินครับ นี่ครับหน้าและหลัง ยางหน้าให้มา3 compound ครับ soft medium hard แล้วก็ยางหลังเป็น soft medium ครับสนามนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า สนามนี้ครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่สนามผมมองว่าน่าจะเป็นสนามแรกที่ MotoGP ในฤดูกาลนี้นะครับ ใส่เป็นยางแบบ asymmetric ให้ทั้งหน้าและหลัง สนามอื่นๆก่อนหน้านี้ ยางหน้าจะเป็น คือแก้มยางหน้า ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าสนามนี้คือ แก้มยางฝั่งซ้าย จะเป็นแก้มยางที่ แข็งกว่า ก็ใช้คำว่า harder compound นะครับ เพราะว่าโค้งซ้าย 10 โค้งเนี่ยมัน อัตราการสิ้นเปลืองของยางฝั่งซ้ายมันจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ยางหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อยางฝั่งขวาก็จะเป็น softer ก็คือจะนิ่มกว่า สร้างอุณหภูมิได้ดีกว่านะครับ เพื่อที่เวลาที่เข้าโค้งขวานานๆทีเนี่ยมันไม่ได้โดนอุณหภูมิใช่ไหมครับ มันจะได้ไม่เย็นเกินไป นั่นเป็นตัวเลือกยางนะครับ แล้วก็เนี่ยครับยางในส่วนของ ยางฝน ยางหน้าเป็น symmetric นะครับ เห็นไหม ส่วนยางหลังเป็น Asym ครับ ยางฝนให้soft medium มาทั้งหน้าและหลังเลย อาเลเชสปาการโรครับ อยู่อันดับ 3 ในช่วงเช้าครับ นี่เป็นจังหวะที่เขาพลาดล้ม ที่โค้งหนึ่งครับอาเลช เริ่มต้นครับ ปล่อยออกมา ฟาบิโอกวาตาราโรครับ สีหน้ายิ้มไม่ออกแล้วครับช่วงนี้สำหรับกวาตาราโร และนี่เป็นจังหวะพลาดล้มตั้งแต่ช่วงแรกครับของ free practice ที่ 2 ครับ ทากะนาคากามิ ล้มหนักมากครับ แล้วรถพังยับเลย นี่ครับ ทาคากินาคามิครับ ลุกขึ้นมาเหมือนจะเจ็บ ที่มือเล็กน้อยนะครับ กล้องจับไปที่มาร์คมาเกสครับ ทำไมจับที่มาร์คมาเกส เพราะว่าหนึ่งเลย นักแข่งฮอนด้าในตอนนี้ครับ โจอันเมียเจ็บลงไม่ได้นะครับ อเล็กซ์รินขาหักอยู่ 2 ท่อน ต้องพัก 3 สนาม เอาง่ายๆคือ summer break ยาวๆไปเลยนะครับ ขณะที่ถ้าทากานาคามิต้องถอนตัวไปอีก ก็เท่ากับเหลือมาร์คมาเกสที่เป็นนักแข่งฮอนด้าเพียงคนเดียว ในสนามนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่า Honda อาจจะส่งเซฟานบราโดลงด้วย เพื่อขี่แทนแต่ไม่ได้ใส่ชื่อเซฟานบราโดมา แล้วถ้าทากาเจ็บไปอีกคนนึงเท่ากับเหลือมาร์คมาเกสคนเดียว เขาก็ยิ่งเครียดไปใหญ่นะครับมาร์คนี่ครับล้มลงไปที่โค้ง 11 ทากานาคากามิ สถานการณ์ของ Honda เนี่ยลูกผีลูกคนมากนะครับ เวลาของมาร์คมาเกสอาจจะเร็วก็จริง แต่ ความเร็วเนี่ยมันมาจากการที่เขาเสี่ยงมากๆนะครับ นี่เป็น replay จังหวะนี้ grip หายครับ แล้วก็ปล่อยตัวออกจากรถครับ รถกลิ้งไป กระจุยเลยครับที่โค้ง 11 ครับ โหดมากครับจังหวะนี้ ก็ถือว่าลุกขึ้นมาได้ครับ ไม่ได้เจ็บอะไรหนัก ก็เลยทำให้สถานการณ์ตรงนี้เป็นธงแดงไป พอพักธงแดงกันสักครู่หนึ่งครับ เพื่อเคลียร์ชิ้นส่วนออกจาก track ครับ ก็กลับมาลุยกันต่อ ตรงนี้ครับนี่ครับมาร์ค มาร์เกซโดนออกุสโต เฟร์นันเดสขี่ตามครับ <laughs> มาร์ค มาร์เกซได้รับรู้รสชาติของการขี่ตามบ้าง ออกุสโต เฟร์นันเดสขี่ตามอยู่จนได้ slipstreaming นะครับเร็วขึ้นมาเลย นะครับมาร์คหันไปมองแล้วก็อ่ะโอเคก็ปล่อยให้ออกุสโตผ่านไป นี่ครับ <laughs> โธ่พี่มาร์คครับ นี่ครับจังหวะของมาร์ค มาร์เกซหันไปมองหน่อย แล้วก็ปล่อยให้ออกุสโตนั้นขี่ไปครับอีกหนึ่งใน จุดสังเกตในสนามนี้ครับมาร์ค มาร์เกซกลับไปใช้หมวกของเขาเองครับ ที่เคยใช้ในซักเซนริงเมื่อปี 2021 นะครับเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งลวดลายนั้นนะครับ ย้อนกลับไป อันนี้เป็นการเข้าโค้ง 7 ให้ดูครับกล้องจับให้ดู วิธีการเข้าโค้งของมาร์ค มาร์เกซนะครับแล้วก็ทางด้านของ ฟรานเชสโก มันยามีความแตกต่างกันเนื่องจาก character ของตัวรถนะครับการวาดลายการอะไรพวกนี้ครับ คนนี้ครับ เป็นผู้บริหาร นะครับของ SRC กล้องจับมาที่ซันติ เอร์นันเดสครับ crew chief ของมาร์ค มาร์เกซ และจังหวะนี้เป็นการพลาดล้มของราอูล เฟร์นันเดสครับ กลิ้งลงไปดื้อๆเลย นี่ครับราอูล พลิกกลับมาหันหน้าประจันกับตัวรถกับรถครับ sector ที่ 4 โค้ง 11 เหมือนกันเห็นไหม โค้ง 11 เนี่ยเป็นโค้งที่นักแข่งคือมาเพลินๆแล้วก็ลืมครับลืมว่าหน้ายางฝั่งขวาเนี่ยมันเย็นนะครับ ก็สุดท้ายก็ล้มกันอย่างนี้แหละครับ เหมือนจะเจ็บมือด้วยครับราอู พยายามจะถอดถุงมือข้างขวาออกมา แล้วก่อนหน้านี้เป็นจังหวะที่มาร์ค มาร์เกสขี่ตามมาอยู่ครับ เฉียดฉิวครับมาร์ค มาร์เกสหลบไปได้นิดหน่อย มีทั้งทีมงานอภิเลียครับเข้ามา ดูอาการของราอูครับ รถพังยับเหมือนกัน อีกทีมหนึ่งที่น่าปวดหัวก็คือ RNF ครับ นักแข่ง2คนพอหายจากบาดเจ็บมาครับทั้งมิเกล โอลิเวราแล้วก็ราอูล เฟร์นันเดสล้มกันเป็นว่าเล่นเลยครับ เนี่ยครับมิเกล โอลิเวราก็ล้มไปอีกคนหนึ่ง sector ที่3 ลาสลันลาซารีแบบเซ็งเลยครับโอ้ ไอจะเอาตังค์ที่ไหนไปซ่อมรถเนี่ยสปอนเซอร์ยิ่งหายากๆอยู่ครับลาสลันลาซารีบอก เดินเข้าไปครับ <laughs> ช่วงแรกเนี่ย มิเกล โอลิเวราก็ทำท่าฟอร์มดีๆครับล้มซะเยอะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดจากตัวเองด้วยครับทั้งโดนมาร์ค มาร์เกสชนทั้งโดนกวาตาโร่มาชนครับ พอกลับมาก็ต้องสร้างความมั่นใจใหม่ นี่เป็นจังหวะหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของสนามนี้ครับ ของ practice ที่ 2 เลยครับก็คือจังหวะของมาร์ค มาร์เกสลงมาจากเนี่ยครับโค้ง 11 ขาลงมาปุ๊บเดินคันเร่งมา เกือบ high side ครับ grip หลังมันหาย แล้วมาร์คมาเกสต้องถอนคันเร่งแล้วก็ใช้ ทักษะของตัวเองในการ save ไว้ครับ ดิ้นอยู่ 2-3 ทีครับกว่าจะเอาอยู่ นี่ครับ ดิ้นไปดิ้นมาครับโค้ง 11 แล้วมาร์คมาเกสแบบ ดูอารมณ์เสียครับ ชูนิ้วกลางเลยครับโอ้โห ตอนแรกก็คุยกันอยู่กับแอดมินแพรบอกเฮ้ยชูนิ้วกลางจริงเหรอให้ใครอ่ะ นี่ครับใส่กล้องเลยนะเนี่ยเห็นไหมเหมือนตั้งใจ ให้รถใช่ไหมหรือให้ใครหรือให้ Honda หรือยังไงครับ
ให้คนทำรถ
หรือให้คนทำรถ เนี่ยครับสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของมาร์คมาเกสกับ Honda แล้วก็กับทีมวิศวกรจะเป็นยังไง ผมว่าตอนนี้การสื่อสารของมาร์คมาเกสเนี่ย ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับ คำถามคือ ความสัมพันธ์กับ HRC ยังดีอยู่ไหม และความสัมพันธ์กับเคนคาวาอุชิเป็นยังไง เมื่อวานเนี่ยก่อนหน้านี้มาร์คมาเกสเข้าไปคุยกับผู้บริหารนะครับ โดยปราศจากเคนคาวาอุชิเข้าไปนะครับมีแค่เพียง ผู้จัดการทั่วไปแล้วก็ผอ.ของ HRC แต่ไม่ได้คุยกับเคนคาวาอุชิด้วยมาร์คมาเกสก็บอกว่าก็เข้าไปคุยแล้วสัญญาณก็บวกสัญญาณก็ดีนะครับแต่วันนี้ ท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับมาร์คมาคุยกับซันตี้เอร์นันเดส เฮีย เอาไงดีเนี่ย มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เลยอ่ะ พอเร็วจะล้มอย่างเดียวเลยครับ แล้วพอออกไปครับช่วงท้าย เพื่อที่จะทำ flying lap เพราะว่ามาร์คเนี่ยหลุดจาก top 10 แล้วนะครับ เพราะถ้าอยู่ตรงเนี้ยเขาเองก็จะต้องเหนื่อยครับไม่ได้เข้าสู่ Q2 เปโก้ตามมาร์คบ้างครับแต่ว่าตอนนี้เปโก้ขึ้นเป็นอันดับ1แล้วนะครับ เปโก้เองก็เป็นเจ้าของสถิติที่นี่ครับดังนั้นเนี่ยขี่คนเดียวขี่เอา flying lap เขาทำได้อยู่แล้ว โค้งหนึ่งครับมาริเบียเลสล้มไป เอวคอดเลยครับหุ่นกลายเป็นสาวเลย นี่ครับที่โค้งแรกสำหรับมาริเบียเลส จังหวะ replay ครับ แล้วก็มาจังหวะนี้ครับช็อกมากครับ อยู่ๆครับหันมาปุ๊บ มาร์คมาเกสเสียการยึดเกาะ grip ล้อหน้ามันหายไปดื้อๆเลยครับ กำลังจะแบนเข้าโค้งหนึ่ง ช่วงขาลงเนินมาครับ แล้วล้มลงไปเลย พอจังหวะล้มครับ รถมันถลายมา ซันตี้เอร์นันเดสกุมหัวเลยครับ มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ โยฮันซาโก้ครับ กำลังจะเอาออกมาจาก pit lane เป็น out lap ของโยฮันซาโก้เพื่อที่จะออกมากดเวลาครับก็เลยธงแดงเลยครับ นี่ครับซาโก้ก็ ล้มลงไปครับ ล้อหน้าโช้ค กับช่วงล่างเนี่ยหลุดออกจากกันเลยนะครับยังมีแค่พวกแบบสายเคเบิลสายอะไรที่ยึดอยู่แค่นั้นเอง สายเบรกสายคลัตช์พวกนั้นครับ มาร์ค มาร์เกซตอนแรกก็ทำท่าจะวิ่ง ไปดูซาโก้ครับ ทำท่าจะวิ่งไปดูโยฮันซาโก้แต่ว่าก็คงเห็นว่ามีทีม marshal มีอะไรดูอยู่ครับแล้วซาโก้ก็เริ่มยืนได้แล้วมาร์ค มาร์เกซก็เลย กลับมาที่สกูตเตอร์ครับหันซ้ายหันขวาเหมือนลังเลอยู่แป๊บนึงครับ วิ่งกลับมาที่สกูตเตอร์แล้วก็ให้กลับไปที่ pit นี่ครับจังหวะนี้ grip หน้ามันหายไปดื้อๆคือแบบอยู่ดีๆ grip ก็ ไม่มีครับแบนแล้วก็รถมันก็สไลด์ไปดื้อๆเลยครับ สไลด์มาเป็นจังหวะที่ซาโก้ออกมาพอดีแล้วก็ชนเข้าไปที่ล้อหน้าของซาโก้ครับ นี่ครับกลับมาคุยกับซันติเอเนเดสต่อ เป็นช่วงธงแดงครับ และที่ล้มไปอีกคนหนึ่งครับฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโอครับ สนามนี้ก็เหมือนกลับมาทำเวลาได้ดีครับ ดิกเจีย ที่โค้ง11อีกแล้วครับ นับกันดูว่ากี่คนแล้วเนี่ยสังเวยให้กับโค้ง11ครับล้มแบบแล้วล้มคือรถยับทุกคนครับ แล้วมาร์ค มาร์เกซก็เร่งๆในช่วงท้ายครับหลังจากที่ กลับมาธงเขียวอีกครั้งหนึ่งครับ เหลือ3นาทีแต่ก็ ออกไปเหมือนวิ่ง run-in รถนะครับเพื่อที่จะดูเรื่องของ setting อะไรเล็กน้อยครับ ไม่ได้เวลา รูสีหน้าทีมงานของเลปโซฮอนด้าใน pit ครับบรรดาช่าง บรรดาวิศวกรคือเครียดมากครับเครียดจริงๆนี่ครับก็หมดเวลา เคนคาวูชินะครับเครียดสุดแล้วคนนี้ผมว่าเพราะว่าคือก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ครับ Honda ก็ตั้งความหวังไว้สูง แล้วทีนี้คนที่เขาต้องเผชิญหน้าแล้วก็ต้องคุยด้วยบ่อยที่สุด แล้วต้องทำรถให้ ก็คือมาร์ค มาเกสโจอันเมียอเล็กซ์รินทากานาคากามิ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า2คนที่ ติดสอยห้อยตามกันมานะครับล้มแล้วก็บาดเจ็บหนักทั้งคู่เลย เมีย กำลังฟื้นตัวอยู่สนามหน้าน่าจะกลับมาได้ ส่วนอเล็กซ์รินเนี่ยขาหักนะครับแล้วนักแข่งของ Honda ณตอนนี้นะครับ นับรวมกันน่าจะล้มมากกว่านักแข่งทีมอื่นๆเกิน 50% นับตั้งแต่สนามแรกมาจนถึงสนามนี้ครับ7สนามแล้ว เคนคาวชิแบกภาระหนักมากนะครับแล้วก็แบกความกดดันสูงจริงๆ อาเลเชสปาการโรครับ ช่วงที่เส้นตัดเวลาในช่วงท้ายครับทำท่าจะเป็นอันดับหนึ่งได้ครับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แต่ข้างหลังก็ไล่กันมาเป็นพรวนครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นมาโกเบเซคีที่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของ Combine Practice ครับ1นาที 20.271 ตามด้วยฮอเก้มาตินครับมาได้ในช่วงท้ายเหมือนกันนี่ครับเบเซคี เวลาดีจริงๆครับ โยฮันซาโก้ก็ จะออกไปวิ่งช่วงท้ายก็คง สะดุ้งเล็กน้อยนะครับขวัญผวานะ อยู่ดีๆรถมาร์คมาเกสมาจากไหนไม่รู้ครับหันไปเจอพอดีครับ คือจังหวะมันได้กันพอดีครับ จังหวะมันแบบพอดีกันจริงๆก็เลยทำให้เกิดภาพแล้วก็อุบัติเหตุที่เห็นนะครับ นี่ครับมาร์คมาเกส มีวิศวกรจากมิชลินก็ไปคุยด้วยครับ HRC แล้วก็วิศวกรของนั่งห้อมล้อมนะครับ กิบหน้าครับล้อหน้าขวา หายไปแล้วรถถลายมาครับซาโก้หนีไม่พ้นครับ จะไปยังไงครับรถมาขนาดนี้ ปึ้ม ล้อหน้ากับโช้คหน้าเซตหน้าไปหมดเลยครับ หลุดไปพร้อมๆกัน ซาโก้มานั่งดู replay หน้าเราห้อยเลยครับโยฮันซาโก้ มาสรุปผลหน่อยครับ Combine Practice Time ครับที่จะเอา Top 10 ผ่านเข้าไปสู่ Q2 มาโกเบเซคีเร็วที่สุดเลยครับ1นาที 20.271 ตามด้วยฮอเก้มาตินครับ อันดับที่ 3 เป็นอเลส เอสปาการโรครับอันดับ4ฟรานเชสโกเมนายาครับแชมป์โลกและก็จ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมอันดับที่ 5 แจ็คมิลเลอร์ครับ6ฟาบิโอกาตาราโรครับ ถือว่า improve นะครับเวลาของตัวเองได้ดีครับขึ้นมาติด top 10 แล้วก็ผ่านเข้า Q2 แบบอัตโนมัติได้แล้วนะครับอันดับที่ 7 ลูก้ามารินี8 เอเนียบัสเตนีครับบัสเตนีมา recovery ได้ในช่วง practice 2 นะครับเพราะว่า เขาก็ต้องค่อยๆปรับ feeling เพราะว่าร่างกายนั้นยังไม่เต็มร้อยอันดับที่ 9 อเล็กมาเกส อันดับที่ 10 เป็นโยฮันซาโก้ครับซาโก้เนี่ยถือว่า ยังทำได้ดีนะครับก็ยังดีที่เวลาเดิมของเขาเนี่ยมันเอาตัวรอดให้ผ่านเข้าสู่ Q2 ได้แบบเฉียดฉิวเลย อยู่ในอันดับที่ 10 ครับนั่นคือ top 10 11 ครับแบรดบินเดอร์12ฟาบิโอ ดิเจนอันโตนิโอครับ13ออกุสโตเฟรนเดสครับ14มาร์คมาเกส ก็มีจังหวะที่เป็นดราม่าแล้วครับอันดับที่ 15 มิเกลเลรา16มาริเบียเลสครับ17ฟานโกมอร์เดลลี่18 เป็นของทากานาคากามิครับต้องลุ้นว่าพรุ่งนี้จะสามารถลงแข่งขันได้ไหมนะครับเพราะว่าหลังจากที่ล้มที่โค้ง 11 ในช่วงต้นๆ Practice 2 เนี่ย เขาก็ถูกนำตัวส่งไปที่ Medical Center ของสนามนี้ครับซักเซนริงเพื่อที่จะตรวจสอบอาการว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันดับที่ 19 ราอูล เฟรนันเดสครับ 20 ครับโจนาสโฟเกอร์ยังคงลงแข่งแทนทางด้านของโปเอสปาการโรอยู่ นี่ครับ ส่วนของ รายละเอียดในการลงไปซ้อมนะครับ มาโกเบเซคีวิ่งทั้งหมด 6 run นะครับใน practice ที่ 2 นะครับก็ soft soft นี่ครับ run ที่ 1 run ที่ 2 run ที่ 3 ใช้ soft เซตเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นการวิ่งเพื่อที่จะลองดูครับว่าจำลองยางนะเห็นไหม run แรกเนี่ยใส่ soft soft ลงไปวิ่ง 4 รอบนะครับ run ที่ 2 ก็เป็นยางชุดเดิมนะครับจาก 4 บวกอีก 6 เป็น 10 รอบนะครับเข้าสู่ run ที่ 3 ยังใส่เซตเดิมครับลงไปวิ่งอีก 6 รอบก็เป็น 16 รอบเนี่ยครับยางเซตเดิมใช้วิ่ง run ที่ 1 2 3 น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับในรายละเอียดของการจำลองการแข่งขันนะครับ ส่วน run ที่ 4 run ที่ 4 ใส่ยางใหม่ลงไปเลยนะครับนี่ครับ soft หน้าหลังใหม่ run ที่ 5 ใส่ medium soft แล้วก็ run สุดท้ายที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดเป็นยาง medium soft นะครับไม่ใช่ soft soft ส่วนคนนี้ครับฮอเก้มาติน soft medium เลือกใช้ soft medium ครับเห็นไหมยาง soft ใหม่เป็นยางหน้านะครับแล้วก็ลองยางหลังเป็น medium ครับ medium เป็นยางเก่าที่วิ่งมา 8 รอบแล้ว เห็นไหมครับก็ค่อยบวกเวลาเข้าไปบวกจำนวนรอบเข้าไป 3 run วิ่งเหมือนกันเลยนะครับยางเซตเดียวกัน และเนี่ยครับ พอไปสู่ช่วงท้ายเห็นไหมครับ run ที่ 4 ใส่สลับบ้างครับ medium soft ยางใหม่ทั้งคู่เลย run ที่ 5 ใส่ soft soft วิ่งนะครับแล้วก็ run สุดท้ายเป็น soft soft ที่มาได้เวลาในช่วงท้ายครับ ส่วน RS ครับใส่ soft soft run แรกนะครับวิ่งไป 8 รอบแล้วใส่ยางใหม่ลงมาครับ soft medium แล้วก็มี soft medium อีกครั้งหนึ่งใน run ที่ 3 medium medium แล้วก็ medium medium ใน run ที่ 4 และ 5 ครับ run สุดท้ายที่ได้เวลาเร็วจริงๆก็คือ soft medium และเป็นยางเก่าด้วย ส่วนเปโก้เบนยาครับ soft soft สูตรเดียวกันกับมาโกเบเซคีเลยเห็นไหมครับ 3 run อาจจะได้เห็นการใช้ยาง soft ในการแข่งขันจริงก็ได้สำหรับรถแข่งดูคาติหลายๆคันนะครับเห็นไหม 23 รอบเวลาต่อรอบก็ถือว่า stable นะ1นาที21 กลางๆนะครับก็มีหย่อนๆมานาที 22 บ้าง แล้วก็ยางเซตที่ลงไปทำ flying lap แล้วก็ได้เร็วที่สุดนะครับอยู่ใน run ที่ 5 ครับเป็น soft soft นาที 20.371 ที่เป็นรายละเอียดการวิ่งของเปโก้บัญญาย่าครับมีสุดท้ายด้วยครับเห็นไหม run ที่ 7 เข้าออก pit บ่อยหน่อยนะครับแล้วมาดูตรงนี้ครับ best sector sector ที่ 1 ครับ รถแข่งดูคาติ 2 คันเป็นอันดับ 1 และ 2 ครับก็คือลูก้ามารินีกับเอเนบัสตินีนี่ครับมีชื่อของแจ็คมิลเลอร์โผล่เข้ามาด้วยครับ sector แรก รถแข่งจาก KTM นะครับ sector ที่2เนี่ยครับก็เป็นทีมสีม่วงครับฮอเก้มาติน แล้วดูครับออกุสโตเฟร์นันเดสทำได้ดีใน sector 2 อันดับที่3นะครับเป็นของอเล็กมาเกส ส่วน sector 3ครับนี่ครับซ้ายกว้างๆตรงนี้ครับ หลายๆซ้ายครับฮอเก้มาติน ตามด้วยอาเลสเอสปาการโรแล้วก็ มาโกเบเซคี จากเดิมเนี่ยครับเห็นไหมว่า จุดเด่นที่มาร์คมาเกซเคยทำได้ครับ sector 2กับ3ไม่มีชื่อเขาติดมาเลย sector สุดท้ายครับมิเกลโอลิเวรา รถอพิเลียนะครับเร็วที่สุดตามด้วยเบเซคีและก็ ฟรานเชสโกบัญญายานะครับ แล้วพอมารวมกันครับเป็น sector ที่ดีที่สุดนาที 19.996 เร็วกว่าเวลาของมาโกเบเซคีอยู่ .276 นะครับนี่คือโฉมหน้าของมาโกเบเซคีครับคนที่เร็วที่สุดกับการซ้อมของ MotoGP นะครับ Combine Practice จากการซ้อม 2 ครั้ง ที่ซักเซนริง ก็ถือว่ามีสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นการ qualify เพื่อจัดอันดับของการแข่งขันในรอบ sprint แล้วก็จัดอันดับของการแข่งขันใน main race วันอาทิตย์ด้วยก็มาติดตามกันดูนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร Q1 ที่มีมาร์คมาเกสอยู่แล้วก็มีนักบิด big name หลายๆคนก็น่าจะดูเดือดกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นพลาดไม่ได้แม้แต่ session เดียวเลยกับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับส่วนในรุ่น Moto3 ก็มาลุ้น ผลงานของก้องธนิกรบัวศรีแล้วก็นักแข่งคนอื่นๆซึ่งน่าติดตามมาแล้วในรุ่นนี้นะครับ Moto2 ก้องสมเกียรติจันทราก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าใน Practice 3จะสามารถที่จะผ่านเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัติได้หรือไม่หรือว่าต้องเหนื่อยในรอบ Q1 นะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดกัน มาจบทุกประเด็นที่เรามาฝากแล้วก็เดี๋ยวมาแวะพูดคุยกับทุกท่านหน่อยครับ
กับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.